ได้กินข้าวกินปลาแล้วพี่น้องเอ้ย ได้แล้วครับ ฝนตกหาใหญ่เลยครับเมื่อคืนนี้ น้ำเต็มทุ่งนาเลย กบเขียดร้องลั่นทุ่งเลยครับ นี่ต้นฝรั่งบ้านฝรั่งเมืองเรานะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ แจ๋วพี่น้อง